ท่านประธานที่เคารพครับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้จะขออนุญาตสไลด์สักห้าแผ่นนะครับท่านประธานได้ขออนุญาตแล้วประเด็นที่ผมจะขออนุญาตนำเรียนปรึกษาหารือท่านประธานก็คือขอให้เพิ่มขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ซึ่งถือว่าเป็นนักรบแนวหน้าของโควิดนะครับสืบเนื่องจากมีพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับได้ถือว่าโรคระบาดในมนุษย์เนี่ยเป็นสาธารณภัยและทางกระทรวงมหาดไทยได้มีข้อยกเว้นนะครับเพื่อที่จะขยายวงเงินในการทดลอง เป็นเชิงป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากจังหวัดละสิบล้านเป็นห้าสิบล้านท่านประธานครับแต่ห้าสิบล้านนี้ครับท่านประธานเชื่อไหมครับส่วนใหญ่ก็เอาไปจัดงานอีเวนต์เพื่อที่จะ state quarantine บ้างเพื่อที่จะส่งเสริมข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาให้สบคหรือส่วนกลางเพื่อที่จะเป็นที่ชื่นชมของทางการปราบปรามการป้องกันควบคุมพี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมอยากเรียนพี่ท่านประธานก็คือว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของจุดคัดกรองจุดตรวจแต่ละจังหวัดนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ครับขาดการเหลียวแลได้ค่าอาหารห้าสิบบาทต่อมื้อต่อวันบางที่ไม่ได้เลยครับบุคคลเหล่านี้ก็คือมีอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและแม้กระทั่งมีข้าราชการบางส่วนนะครับบางทีต้องทำงานทั้งกลางวันกลางคืนขออนุญาตสไลด์ท่านประธานด้วยนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยครับเป็นการขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมืออย่างร้ายแรง เครื่องไฟไฟจราจรไม่มีนะครับหน้ากากไม่มีเจลไม่มีแทบทุกจังหวัดครับสิ่งที่อยากเรียกร้องท่านประธานก็คือขณะนี้เนี่ยครับบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ถูกละเลยสิ่งที่จะขอคำแนะนำจากภาครัฐก็คือว่าเบี้ยเลี้ยงต้องให้เต็มที่ครับอันที่สองก็คือรัฐบาลอาจจะต้องมีการใช้ หลักประกันโดยการให้ประกันชีวิตหรือว่าให้เงินสวัสดิการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสิ่งสุดท้ายครับท่านประธานครับวัคซีนณวันนี้เนี่ยยังไม่รู้จะเอาของประเทศไหนถ้าทำไม่ได้นะครับก็บอกให้รัฐบาลเปลี่ยนเถอะครับแล้วก็พวกเราจะเข้าไปทำแทนครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ